มี10ตัวได้รางวัลทุกตัวนะครับอยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับก็เชิญเลยครับ10ตัวก็10ตัว
รางวัลลงตัวพอดีเนาะ
ลงตัวพอดีครับ
ค่ะ10 ตัว
เพศเมียนะครับควายเผือกนะครับรุ่นฟันแท้1คู่ขึ้นไปนะครับเอาเข้าสนามพักคอยเลยครับ ใครที่นำควายมานะครับเอาเข้าสนามพักคอยเพศเมียเลยนะครับ
หมายครับน่าภูมิใจนะฮะที่เห็นคนรุ่นใหม่อย่างโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะ
ครับ
จูงควายเข้าสนาม เป็นสิ่งที่ดูเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาแล้วก็แสดงถึงความรักควายของเรานะครับดีใจมากนะครับ
ครับ ปีหน้านะครับปีหน้าฟ้าใหม่ถ้าได้จัดอีกนะครับท่านนายกบอกว่าจะจัดอยู่แล้วนะครับ ผมจะเน้นรางวัลนะครับคุณลุง
ครับผม ครับผม
1เด็กจูงเข้าสนาม2ผู้หญิงจูงเข้าสนามนะครับ
ครับผม อันนี้
<laughs> ผมจะเน้นในตรงนี้นะครับ
ครับ
ไว้งามบ่งามก็สร้างได้ไปก่อนนะ
คะแนนนำเลยบอกค่ะ
ครับ โอ้ยขันว่าผิดก็ขออภัยเด้อไอ้เอ้ย ขออภัยหลายๆครับผมผิดไปแล้ว
เป็นการสร้างสีสันเนาะค่ะเฮา ผู้สาวนางกล้วยงามได้ล่ะ
ผลฮะกรรมการดูแต่ควายครับ ครับไม่ได้ดูผู้จูง
หันหน้ากลับมาครับ คนอย่าไปยืนบังนะครับคนออกจากหน้าควายนะครับกรรมการจะได้เห็นนะครับ ยืนแบบมืออาชีพเพิ่นครับ หลายคนอาจจะเห็นอยู่ในโทรทัศน์นะครับเวลางานใหญ่ๆนะครับเพิ่นจูงควายนะครับ ไว้พิษต้องดีนะครับ ซ่อมกรรมการอย่างเดียวเวลาจูงควาย บ่ต้องไปเหลียวเบิ่งคนข้างนอกนะครับ
รูปหน้าจอเป็นรูปครอบครัวนะคะ
ท่านหมายดูรุ่นนี้นะครับลักษณะดีทุกตัวเลยนะครับ ไม่แพ้สนามใหญ่
ครับ สมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ทุกตัวนะครับรุ่นนี้
ทุกตัวครับ
ดีทุกตัวนะครับ
ครับ
รุ่นนี้คงใช้เวลาไม่นานเหมือนเดิมนะครับ ดูแล้วควายมันก็เหลื่อมล้ำกันอยู่
ครับผม
ไม่เหมือนกับรุ่นจูเนียร์ฟันน้ำนมเพศเมีย โอ้ผมดูแล้วรุ่นนั้น หินหินทั้งนั้นนะครับมีแต่ตัวเก่งๆครับ
ครับผม อันนี้กรรมการก็อาจจะ ตัวสุดท้ายสองตัวที่จะต้องขบเคี้ยวกันให้หนักหน่อย
ครับ
นอกนั้นท่านคงจะมองเห็นแล้ว
ครับ ก็จะอาจจะมี1 2 3นะครับที่จะตัดสินยากนิดนึงแต่ว่าก็เหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับรุ่นนี้
ครับ
ถ้าใครทายในใจลองทายในใจครับพี่น้องว่าตัวไหนจะได้แชมป์ ถ้ามันตรงตามที่เราทายไว้นะครับแสดงว่า พัฒนาของเราคือดูควายเป็นแล้ว นะครับ
พูดง่ายๆก็คือตาถึงแล้วตาถึง
ครับ <laughs> ควายที่เคยได้ รางวัลจากสนามต่างจังหวัดนะครับ ระดับโอเพ่นมาแล้วเราไม่ให้ลงในจังหวัดนะครับคุณลุง
อ๋อ
เราเปิดโอกาสให้ไปรับที่โอเพ่นดีกว่าครับ
ครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นสปิริตอย่างหนึ่งนะฮะคือ
อยู่ในนี้ยังไม่เคยมีรางวัลสักตัวนะครับ
ครับผม
ในงานประกวดนะครับ
อืม
งานนี้งานแรกที่จะได้รับรางวัลไม่รู้ว่าตัวไหนจะได้รับดูเองครับพี่น้อง
ครับ ขอชมนะครับที่ท่านเตรียมการทั้งสถานที่ทั้งงานเทศกาล ทั้งงานแสงเสียง ทั้งงานจัดการรางวัล
แล้วก็
ที่หน้าเราถึงได้ถ้วยรางวัล
ครับ
ขยายจำนวน
ช่วยแกนแชมป์เราก็ได้จากท่านจุรินทร์นะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็
มากเข้าไปอีก ครับผม
มาจากเสียน็อตนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้วยแกนมีทั้งภายในจังหวัดและมีทั้ง รุ่นทั่วไปนะครับ
อ๋อเราให้แกลงภายในจังหวัดด้วยนะครับโอ้ดีมากครับผม
ครับผม ครับผม
แสดงว่าเดี๋ยวในจังหวัดก็ต้องมาประกวดกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้
ครับ ต้องมีรอบแกนอีกนะครับ
อันนี้เราจะได้รู้ว่าในจังหวัดก็มีแกลงของเราอ๋อ
ครับผม
เราก็จะถามเรื่องแรกแล้วว่าถ้วยเล็กสองใบนี่เป็นอะไรอ๋อเป็นแกลง
ถ้วยแกน2ใบนะครับของท่านสสนะครับท่านมอบให้จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ครับ ครับผม
ท่านคุณ
อ๋อ
คู่นี้นะครับ
ครับสายพันธุ์ที่ดีก็ต้องมีรางวัลเป็นสิ่งตอบแทน
นะครับอีกประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับอีก1 ชั่วโมงนะครับเราจะเปิดลงทะเบียนควายต่างจังหวัดนะครับ แดดร้อนนะครับ ผมก็ว่าเป็นผมที่เริ่มเป็นกรรมการได้แล้วล่ะครับบัดนี้ ซ่อมตัวไหนก็ว่าแม่นตัวนั้นอยู่ <laughs> บ่ค่อยพลาดนะครับ
พี่น้องเกษตรกรก็เห็นว่าตัวนี้มันสูงท่วมเขาหมดนะครับ ทั้งสูงทั้งยาวการยืน ข้อกีบข้อขาอะไรแข็งแรงหมดนะครับลำตัวยาวโครงสร้างดี ของขาหน้าดีมากนะครับ ขาหลังถ้าแข็งแรงกว่านี้หน่อยก็จะเยี่ยมกว่านี้นะครับ
และคณะกรรมการกำลังจะตัดสินให้ควายที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานประกวด ควายในวันนี้ได้แก่หมายเลข
ด้วยโครงสร้างด้วยหุ่น ทรมานใจสาวนะครับ
<laughs>
ให้หมายเลข10ครับอันดับหนึ่งครับ
หมายเลข10นะครับได้แชมป์ในวันนี้ไปครับ
ครับ
ค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่น้องเพชรบุญชูนะคะจาก ค่ะเรียนเชิญท่าน